แล้วขั้นแรกเลยซดน้ำแกงก็เลย อร่อยงี้เลยอร่อยงี้เลย สวัสดีครับมาพบกับเราช่องครัวท้ายบ้าน ทานอร่อยกันอีกแล้ว วันนี้ เราก็มากับเมนู แกงปลาดุก ใส่ใบยอ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำและส่วนผสมพร้อมๆกันเลยครับ ไปกันเลย ครับก่อนอื่นเราก็ตั้งกระทะให้ร้อน พอกระทะร้อนแล้วก็ตามด้วยน้ำมันนิดหน่อย พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ จะใส่พริกแกงลงไปครับพริกแกงนี่ก็ใส่ประมาณช้อนหนึ่งแล้วก็ผสมน้ำนิดหน่อยเดี๋ยวใส่ไปเลยครับ พัดให้หอมเลยครับ ใส่น้ำไปเลยครับ เราตามต่อด้วยปลาครับ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยครับ พอเหมาะพอควร ต่อไปก็ใส่รสดีครับ1ช้อนชา เครื่องปรุงนี่ก็ปรุงได้ตาม หมู่บ้านใจ อำเภอใจ ถูกแล้ว ต่อไปก็ตามด้วยน้ำปลาครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ เราก็ตัดด้วย ชูรสครับประมาณครึ่งช้อนชา ต่อไปก็ชิมดูครับว่ารสชาติ เข้าท่าหรือเปล่า เข้าท่า ต่อไปก็ปิดท้ายด้วย ใบยอนะครับใบยอนี่เราก็ ไปฉีกเป็นชิ้นๆนะครับเนี่ย ใส่ไปเลยครับ ใส่น้ำนิดหน่อย ครับแค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ แล้วเราจะไปลองชิมกันเลยครับว่ารสชาติจะอร่อยถูกปากหรือเปล่า ครับแล้วเรามาลองชิมกันเลยครับว่ารสชาติจะอร่อยถูกปากหรือเปล่า แล้วขั้นแรกเลยซดน้ำแกงก็เลย
Wow.
เข้าท่า แล้วลองตักชิมเนื้อครับ เป็นไงครับเนี่ย น่ากินไหมครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อร่อยงี้เลยอร่อยงี้เลย ถ้าอะไรอร่อยงั้นนะ อร่อยเหาะ แล้วลองอีกคำกันครับ ใบยอเยอะๆหน่อยดิคนชอบขมๆหน่อย ใบยอจะขมๆหน่อยออกขมๆหน่อย นี่ครับหวานเป็นลมขมเป็นยา นี่ครับ กินกะทิกะทิก็เหมือนแกงเลย ให้3คำนะครับ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆครับสำหรับเราช่องครัวท้ายบ้าน ทานอร่อย วันนี้กับเมนู แกงปลาดุกใส่ใบยอ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งด้วยครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ฝากดูกันจน จบคลิปเลยครับ เพราะถ้าดูไปจบคลิปแล้วฝากดูกันยาวๆเลย ดูไม่จบคลิปแล้วซับหาย ก็สวัสดีครับ